สวัสดี
ว่าไงจ๊ะ
ชื่ออะไรกันจ๊ะ
หนูซื่อวุ่นวายจ้ะ
เอ๊ะเอ๊ะ ใครเนี่ย
วุ่นวาย
ผู้วายไหน
แล้วกูจะต้องตอบยังไงว่ากูชื่อวุ่นวายไหนวะ
ตามผู้วายมากับใคร
มากับพ่อ
ไหนพ่อ
ก็อยู่บนหลังเนี่ย
ครับสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับป๊าป๊า
ฮะพ่อกู
ใครพ่อมึงอะ
โอเคโอเคโอเค แล้วผู้วายมาทำอะไรที่นี่
วุ่นวายไม่ใช่วุ่นวายใครชื่อวุ่นวายเดี๋ยวกูตบกระบาลโยกเลยอุ้ย แต่มันน่ารักเองชื่ออะไรนะอะไรนะ
ไอ้ชื่อคุย
ฮะ
ชื่อคุย ชื่อกล้วย
อ๋อ คิดว่าชื่ออีกอย่างหนึ่งจะขอดูซะหน่อย
บ้า ไม่ได้ครับขอรักขอหัวครับ
อ๋อ เยอะแยะ เหี้ย
เย้
เอ็งมีแฟนนะดัง
ยังไม่มีเลยปัญหายาก
อะไรนะ
มันหายาก
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ ยังเด็กไง
อ๋อ
คนไหน
ไอหัวดำมาเหรอ
แม่ฝ้ายมันสู้ควายแฟนข้าเอง
สวัสดีครับไอ้ควย
ไม่ได้คุยไม่ได้ชื่อคุยครับ
เอาชื่ออะไรครับ
ชื่อคุย
ชื่อคุฮะชื่อคุ้ย
คุย
มันสู้ควาย
คุย
ชื่อคุ้ย
คุย
ควาย
สวัสดีครับน้องคุ้ย
โอ้โห พูดมาเมื่อคืนเลยนะเพื่อน
ชื่อเพราะมากชื่อเพราะมาก
ใช่ชื่อคุย
ใช่ครับไอ้คุ้ย หยอก
เอาไหมมันสู้ควาย
ชื่อคุย
ครับน้องคุ้ย
ควาย
คุย
โอ้พี่สายแล้วพี่สายชื่ออะไร
ชื่อกล้วยครับ
อ้าว
เอ้า ทำไมชื่อเหมือนผมเลย
ไม่เหมือนผมกล้วยเราควยไม่ใช่เหรอ
มึงซื้อควายหยุด
ผมคุย กูไม่ใช่คุย